มาเด้อจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง ดู
โอ้พริก
วันนี้ฉันทำเส้นหมี่ให้พวกเธอกินเลยนะ
ลอยเลย
เส้นหมี่
ฝีมือน้องเบียร์เด้อพี่น้องครับมื้อนี้
ห้อยนี่น้ำจากกระเทียมเจียว
เอาคือบ่ห้วยไปข้างหน้าคือห้วยจะมองพี่
บ่เห็น
บ่เห็นจังได๋ตาเบิ่งอยู่นั่น
เอ้าบ่เห็นน่ะลุง
เบิ่งแน่พี่น้อง สิฉันเสียไปข้างหน้า
มาบอกพริกเร็วๆ
เอามาลุยลุยไปลุยไปต่อต่อ
บอกพริกเอามาใส่ข้างหน้าเด้อนี่ตรงนี้
พอดีพอดีพอดีเออพอดี พอจ้าพ่อ
เอาอีกอย่างเลย
พอ โอ้ย
ไม่หยัง
มันก็สิบ่ใส่เบิดซั่นบ่ มันสิกินได้บ่นั่นเขาเจ้าเฮงว่าอยู่
บ่เบิด
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
บ่รับนำเด้อ
พริกเรา
เขาด่าเขาบ่ได้ด่าเด็กน้อยนะเขาด่าผู้เฒ่าพี่
เอาไม่ได้ไปกินที่ร้านเนาะ
หัวงอกนั่งอยู่พี่
แม่ พริกเรา
เออพริกเรา
เดี๋ยวร้อนคนอื่นไหมไม่ค่ะ
เอามามาพี่น้องมามาแซ่บๆกัน1 2 3
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาพี่น้องไป
มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋ามากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้า
ลุยเลยครับผมก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่น้องแซ่บๆเด้อมามาพี่น้องมามา กับบรรยากาศนี่ละ
พี่น้องอาจจะสงสัยว่าอีหยังขาวๆทั้งหัว ฮาโลวีนเด้อจ้ามื้อนี้นะ
เลยแล้วหญิง
เลยเหรอติ
ทายมือนี้แต่ว่าไปลงมืออื่น
โอ้ยนี่พี่น้อง
ย้อนหลังจ้านี่
พี่น้องเบิ่งเส้นบาดพี่น้อง ดูเส้นปู๊ย นี่เลยไปลุยพี่น้อง ไปแซ่บกันครับผม อืม อืม อืม
ไปไหนได้ปะ
อืม ครับ
จ้าบ้าง
อืม
อืม
ครับหมู
ดีดไปตาเลยแม่
ยันได้ตีนอยู่มื้อนี้
อืม
อืม อืม
สดน้ำหย่อนแขนมันบ่
ไปเบียร์ให้ได้กินอยู่
อืมแซ่บบ่ป้า
แซ่บๆ แต่ปีหนึ่งเท่านึง
เฮ้ยแซ่บอีหลี
จ่าเพชร
ตาลูกชิ้นมันจะบักพริก
นี่ กะปิพี่น้อง
อืม
เป็นยัง
มันแบบ
โอ้ย30 กีบพี่น้อง
อือหือ
น้ำมันมาแล้ว
หวง อือหือลูกแข็ง
เอาเป็นหยังบัดนี้
สุดหลาย สุดแซ่บหลายปะใช่สำลัก
ไม่ได้ปรุงหยังเลยเด้
อืม
บอกพริกมันใส่เนี่ย
แบบพริก ฮึบ
ไม่ได้ปรุงอะไรเพราะวันนี้เราใช้ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อปาก
อืม
จะเบิ้ง <coughs> มึงมีคนใส่ <coughs> ตายแล้ว
หืม
ตายอีหลีตัวนี้
หืม หลายหดบ่ลุง
บอกว่าใส่หลายใส่หลายวะ
ต้องกินกันได้
เนี่ย มันมาสิบ่กินนะ
เทียบเปรียบไปจ้า บอกว่าจะใส่อะไรใส่หลายโอ้เนี่ย
อ่า มันเป็นหมาล่ะ หลังกันจังหน่อย
อย่าลากที่หลักเป็นผู้ใส่นั่น ตายละบาดเนี่ย
อืม ขอแล้วลุงขอ อือหือ หืม อร่อย อืม
30 กีบ
30 เก็บไม่หา30อยู่บ่เนี่ย
เขาเรียก
บ่หา30บ่กินนะ อือหือ
อย่างกูจะตีแขวคนอยู่เด้อมึง บ่นครับ ครับ
อันนี้ก็แซ่บ
คนเนี่ย โอ้ย ที่ลองเส้นโอ้น้ำมันอืดบ่เรื่องไหน เดี๋ยว นี่พี่น้อง เส้นเนี่ย เปิด ฮะโอ้เทจกเทเลย มาพี่น้องมากินน้ำกันครับผม
ลุง มันตอนใหญ่อ่ะ อืมจ้ะ ม่วนทุกเส้น
อืม
อืม
เนื้อนุ่มๆจ้ะ เนื้อนุ่ม พี่น้อง ตัวเนี่ยโอ้พี่น้อง
บื้
สุดยอดเลยพวกเดียว
ย
เนื้อมันแซ่บเลยพวกเดียว นี่เลย มาพี่น้องมา โอ้ละป่ะ
ตกตรงนะ โอ้ยแบบรอแบบนี้
กูสิรอโพดพ่อ
หยิบได้จ้ะ อืมจ้ะ อืม แซ่บบ่
ว้า เจียวแซ่บน้ำผักเหรอ
ถ้าลุงจะลองกินกับอัน กะปิเนี่ย
เสียงเบ็ดละ
กะปิให้ร้านนะ
ไอ้จ่านี่เป็นผู้เดียวคนเดียวสิ
อืมค่ะ อืม โอ้เค็ม มันหมักค่ะกะปิ อ้ายฮ้อน หืมย่านได้ลื่นติ
เพิ่มเนี่ย
ย่านร้านได้ลื่น คนเฮา
เป็นผีกูยานได้บ่เนี่ยกูบ่ยานได้เป็นผีก็ดี <laughs> แต่งหน้าเป็นผีบ่ยานเนี่ย
ฮะ หืม
โอ้ยกินไปแต่แสบกันแหกซิมแหน่ พอจะสูดอยู่เว้ยพวง อืม แซ่บค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันขออนุญาตแจม อันนี้กินได้
อืม ต่างกัน ลุงเอาพริกมาหยังลุงก็บ่กิน
มันสวยงาม
ลุงก็บ่กิน
ที่แรกว่าสิกินนั่นล่ะ ถ้วยเทพริกลงขนาดนั้นเพราะจะไปกินต่อบางทีรีบก็ตายแล้วเนี่ย
บ่เกินใจ อืม เว้ย
อืม อืม
ติดคอลุง
อืม เอาป่ะเอาป่ะ
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวของจานกินแคบหมูหลาย มันเข้ากันเนาะลูกเนาะ
จ้ะมันแซ่บ
พี่น้องเนื้อ
อันนี้เฮ็ดกินเองแต่ว่าเป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวของหยังก่อนของต่อปากเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใส่เครื่องพี่น้อง ก็บ่ได้ขี้คร้านเนาะ ก็แนะนำก๋วยเตี๋ยวต่อปากพี่น้อง กินง่ายบ่มีเวลา
อร่อยไม่ต้องปรุงเป็นน้ำตก
บ่ต้องปรุงเด้ใส่แต่พริกแล้วก็จบ เพิ่นมีหลายแบบเด้อ ทักเข้าไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง แต่เรามาใส่เครื่องเอา
อืมขอโทษ จะขอโทษลุง
ยัง
น้ำฝง
เนื้อนุ่มเนาะ แซ่บพี่น้อง เครื่องแน่นๆเนี่ย สุดยอด สุดยอด
โอ้ย
เบิ่นป้าเบียร์ลืมใส่ผักบุ้งให้เฮาบ่ ก๋วยเตี๋ยวบ่ได้มีผักเนาะ มีแต่ผักกับเนาะ งงนะครับ แต่แซ่บคือเก่าเลยเหรอ แต่ก็แซ่บคือเก่าเนาะ มาจ้า จับมาใส่สามกีบ
แซ่บ
ครับ แซ่บเลยพี่น้อง ซุปลงโตพี่น้อง พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ เนาะ มาฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง ถ้าได้แนะนำว่าถ้าผู้ใดบ่มีเวลาเนาะ เนี่ยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวต่อปากตอบโจทย์ เพียงแต่เราใส่เครื่อง มักแบบใดใส่ลงไปแค่นั้น ส่วนน้ำซุปเส้นเพิ่นโอเคพี่น้อง แซ่บสมชื่อพี่น้อง เอ้า สำหรับคลิปนี้ ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ